กลุ่มงานร่วมด้วยช่วยกัน ภายใต้การกำกับดูแลของมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิด อยู่คู่สังคมไทยด้วยประสบการณ์มายาวนานกว่า 27 ปี เป็นองค์กรสาธารณะในการช่วยเหลือสังคม การให้บริการช่วยเหลือประชาชนของกลุ่มงานร่วมด้วยช่วยกัน โดยมีศูนย์รับเรื่องสายด่วน 1677 ศูนย์สื่อสารร่วมด้วยช่วยกัน ที่คอยให้บริการประสานเชื่อมโยง การทำงานกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน อาสาเครือข่ายพันธมิตร รับแจ้งข้อมูลร้องทุกข์ อุบัติเหตุ อุบัติภัย การจราจร จุดเสี่ยง จุดอันตราย เหตุอาชญากรรม ข้อมูลต้องสงสัย หรือข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยและการใช้ชีวิตของประชาชน คอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และอาสาร่วมด้วยช่วยกันที่มีความรู้ความชำนาญ ผ่านการอบรมความเชี่ยวชาญในด้านต่าง ๆ มีประมาณ 1,500 คน 38 ฐานปฏิบัติการ คอยให้การช่วยเหลือ กระจายครอบคลุมอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อีกทั้งช่องทางการติดต่อบนสื่อสังคมออนไลน์ Facebook YouTube Twitter X TikTok และเว็บไซต์ ที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสาร การแจ้งเตือน รู้ทันกลโกงภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสร้างแรงบันดาลใจให้คนมีจิตสาธารณะ เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคมไทย ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยเหลือทุกความเดือดร้อน โทรสายด่วน 1677